สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับตุ๊กตาคนอ่านไพ่นะคะ วันนี้นะคะเป็นของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ประจำสัปดาห์วันที่ 31 มีนาคมนะคะ ถึงวันที่ 6 เมษายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 เรามาดูกันนะคะว่า จะเป็นอย่างไรกันบ้าง นั่นไงล่ะ โอเค อ่ะ ขออนุญาตนะคะ มาค่ะ สำหรับคนวันพฤหัสนะคะ การงานค่ะ การงานเดวิลเลยเหรอ วันพฤหัสนี่ก็ให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจานะคะ ระวังในเรื่องของเอกสารสำคัญนะคะ ที่จะต้องลงนามนะคะ หรือการตอบรับ การให้โอกาส หรือการหยิบยื่นอะไรให้ใครในบางสิ่งบางอย่าง หรือในบางเรื่องนั้น อาจจะยังไม่ได้ส่งผลดีกับเราสักเท่าไหร่ หรือบางเหตุการณ์อาจจะทำให้เราเสียความรู้สึกได้ อีกในหนึ่งนั้นนะคะ คนวันพฤหัสบดีนะคะ อาจจะได้ไปร่วมงาน ร่วมกิจกรรม หรือได้มีโอกาสกลับไปร่วม ทำงานนะคะ กับคนเก่าๆ ในสถานที่เก่าคนเดิมๆ หรือคนที่เคยสร้างปัญหากันมาแล้วเมื่อในอดีต อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นกัน ซึ่งตุ๊กมองว่าจะอย่างไรแล้วเนี่ย ก็ต้องระวังในเรื่องของความรู้สึกนะคะ หรือให้ระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ หากต้องสื่อสารหรือต้องใช้ การให้ พันธสัญญานะคะ ความมั่นคงหรือความมั่นใจกับใครนะคะ ควร ให้โอกาสนะคะ หรือรับฟังเพื่อหาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนนะคะ ก่อนที่จะพูดคุยหรือให้การลงนามทำเอกสารสัญญานั้นๆ เพราะตุ๊กมองว่ามันจะส่งผลในระยะยาวกับตัวของคุณ ด้วยนะคะ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานที่ไปกลับไปในทำที่เดิมนะคะ ร่วมงานกับเพื่อนคนเดิม เพื่อนในอดีตที่มีความสนิทสนมกลมเกลียวกันมาแล้ว อันนี้ดีหรืออีกในหนึ่งนั้นก็จะมองในเรื่องของการเปิดผับเปิดบาร์คาเฟ่ร้านอาหารก็ลองดูนะคะ แต่จริงๆเราต้องไม่สนับสนุนนะคะ เพราะมองว่าอาจจะมีในเรื่องของการที่จะถูกหักหลังนะคะ ซึ่งกันและกันได้นะคะ มองว่าทำงานร่วมกับเพื่อนเก่า มิตรสหายเก่าในสถานที่เก่าจะดีกว่านะคะ โอเค ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ การเงิน The Emperor นะคะ รู้สึกว่า ในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ หากคนวันพฤหัสเนี่ยกำลังรอคอยในเรื่องของการตอบรับนะคะ การอนุมัตินะคะ ในเรื่องของการเงินอะไรจากใครนั้น ตุ๊กมองว่า จะมีการพูดคุยนะคะ กับแหล่งสถาบันการเงินขนาดใหญ่นะคะ การร้องขอนะคะ <coughs> ในเชิงพาณิชย์ กับในสถานที่นั้นๆเนี่ยมองว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีค่อนข้างสูง รวมถึงว่าจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการเงินการทองนะคะ การลงทุนนะคะ หากคนวันพฤหัสต้องการที่จะ การจ่ายเพื่อการเรียนการศึกษาการเรียนหลักสูตรระยะสั้นอะไร อันนี้ทำได้นะคะ แต่แนะนำในเรื่องของภาษานะคะ เป็นภาษาต่างประเทศหรือภาษาที่เรามีความรู้สึกว่าจะเป็นจะต้องใช้ในอนาคตอันใกล้นี้ลงเรียนได้เลยนะคะ การเรียนการศึกษาสำหรับคนวันพฤหัส ถ้าจ่ายเป็นในเรื่องของการเงินออกไปแบบนี้ค่อนข้างดีเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ สุขภาพนะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ โอ้ระวัง ความเครียดความวิตกกังวลนะคะนอนไม่หลับนะคะพักผ่อนไม่พอนะคะโอกาสที่จะได้รับการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายนะคะอันนี้ควรระวังค่ะหรือถ้าเกิดว่ามีความต้องการที่จะ ไปเล่นกีฬากลางแจ้งไรกอล์ฟเล่นฟุตบอลนะคะหรือเล่นกีฬาชายหาดอะไรแบบนี้ควรระวังแล้วก็มี safety ของตัวเองด้วยอันนี้ต้องควรระวังอย่างสูงเลยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนวันพฤหัส8ไม้เท้า กำลังจะพบรักในที่ทำงานกับใครหรือเปล่าคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะซึ่งตุ๊กมองว่าความรักในที่ทำงานหรือ มีเพื่อนร่วมงานมาเป็นคนรักนี่น่าจะดีนะคะในส่วนของกิจกรรมหรือว่าความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นอาจจะพบรัก หนึ่งเลยอย่างที่เมื่อกี้บอกไปก็คือในที่ทำงานหรือไปร่วมงานกับใครแล้วได้เพื่อนกลับมาอันนี้ก็เป็นได้เช่นกันนะคะซึ่งต้องมองว่าความรักของคนวันพฤหัสเนี่ยต้องไปเจอสังคมก่อนค่ะถึงจะมีความรักเข้ามา อีกในหนึ่งนั้นนะคะหากแต่งงานนะคะเป็นสามีภรรยากันอยู่แล้วด้วยเนี่ยค่ะอาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปร่วมงานนะคะไปร่วมงานสังคมไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ด้วยกันนะคะซึ่งในเดือนนี้เป็นเดือนที่ ค่อนข้าง ที่จะใช้เวลาร่วมกันในการทำกิจกรรมร่วมกันสูงมากค่ะ โชคลาภสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ3เหรียญว้าวดีค่ะโชคลาภนะคะดีมากเลยนะคะอยากซื้ออะไรได้ซื้อนะคะไพ่3เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ค่อนข้างในเรื่องของมีโชคดีนะคะในเรื่องของการเงินการทองนะคะรวมถึงการค้าขายนะคะการค้าขายที่ดินนะคะ รายรับนะคะที่มาจากการลงทุนการเสี่ยงนะคะอันนี้ค่อนข้างดีเลยรวมถึงรายรับจากโชคลาภที่มาจาก ค่านายหน้านะคะที่มาแบบฟลุกๆเราขายที่อยู่จะขายได้ไหมหวังว่ามีโอกาสติดต่อจนถึงบรรลุข้อตกลงจนเกิดการค้าขายได้นะคะดีค่ะ ข้อควรระวังสำหรับคนวันพฤหัสนะคะสำหรับคนวันพฤหัสข้อควรระวังนะคะคือให้ระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะการเจ็บป่วยนะคะที่เกี่ยวกับการเดินทางนะคะการ ทำ เขาเรียกว่าอะไรการออกกำลังกายนะคะในที่โล่งแจ้งเมื่อกี้ที่เตือนไปก็คือให้ระวังในเรื่องของการบาดเจ็บนะคะแล้วก็การสื่อสารกับสุภาพสตรีหรือว่าการสื่อสารกับเพื่อนสนิทที่อยู่ทางไกลนะคะอาจจะส่งผลดีในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะรวมถึงอาจจะมีคนที่อยู่ทางไกลนะคะเพื่อน นะคะคนที่ห่างหายที่จากกันไปนานมีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันถามว่าข้อควรระวังต้องระวังอะไรก็ระวังเข้ามารบกวนนะคะในเรื่องของการเงินนะคะรวมถึงในเรื่องของการแบ่งเวลาที่เราจะมีให้กับครอบครัวนั้นออกไปด้วยเช่นกันนะคะ สรุปเลยนะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะต้องมองว่า ถ้ากลับไปอยู่ในสถานที่เก่าๆนะคะหรือไปอยู่ในมุมและทิศทางที่เราถูกใจนะคะหรืออยู่ในมุมที่เรามีความรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเราเองคุณจะแสดงศักยภาพหรือโชว์ศักยภาพได้ออกมาค่อนข้างดีนะคะเพียงแต่ในเรื่องของการเงินการทองช่วงจังหวะเวลานั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการตัดสินใจค่อนข้างนานไปสักหน่อยนะคะแต่ไม่ได้เกิดเสียหายอะไรต้องมองว่ายังสามารถอยู่ในมุมที่คนวันพฤหัสจัดการได้นะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ทีนี้ <laughs> หากท่านใดนะคะมีความชื่นชมชื่นชอบนะคะในคลิปนี้นะคะ โปรดติดตามนะคะใน YouTube ค่ะช่อง Thefoii Memory นะคะรวมถึง Facebook IG นะคะ TikTok นะคะที่ Horomemory นะคะ HOROMEMORY นะคะ ยังไงก็รบกวนติดต่อได้นะคะอีกในนึงนะคะหากต้องการดูดวงเป็นส่วนตัวนะคะแอดไลน์ได้นะคะที่ แอดนำหน้านะคะ Horomemory ค่ะ ขอบคุณนะคะโปรดติดตามคลิปต่อไปค่ะ